สกาล่าเหมือนบ้านที่สองของดิฉัน ในทุกสุดสัปดาห์ในอดีต ดิฉันจะใช้เวลาอยู่กับสกาล่ากับเพื่อนกับคนใกล้ชิด ดิฉันเคยมีความสุขกับการได้มาเยือนสกาล่า ถึงแม้มันจะไม่มีอีกแล้วก็ตาม
มันเยอะมากครับเพราะว่า <laughs> นี่มาพูดแล้วจะร้องไห้นะครับ มันเป็นโรงหนังคนรักหนัง คนที่ชอบดูหนังเนี่ยต้องเคยมาดูที่สกาล่าคือ The Last Emperor ซื้อบัตรเนี่ยแถวยาวเนี่ยเลยไปตรงกาโต้เฮาส์เลยไปถึงหน้า เอ็ม บี เค พอเข้าไปดูเนี่ยโหมันเหมาะสมมาก พอสกอร์ในหนังของเดวิดเบิร์นของริวชิสกาโมโตของคองซูขึ้นคือแบบขนลุก มันคือ The Last Emperor ที่เหมาะกับ Scala Theater จริงๆ
ถามว่าเรื่องไหนชอบเป็นพิเศษก็ไม่รู้เหมือนกันชอบมาดูที่นี่ละกันเพราะมันเป็น stand alone มันมีไม่กี่ที่แล้วมันก็สวยงามมากอะไรเงี้ยครับ
น่าจะเป็นตอนคลีโอพัตราที่แบบว่ากลับมาฉายใหม่ เพราะว่าโรงอื่นอ่ะมันไม่ใหญ่แล้วมันไม่สวยเท่านี้แล้วมันเข้ากับหนังโอ้ยแบบทึ่งมากโรงก็สวยแล้วแบบว่าหนังก็ดีเป็นสิ่งที่แบบเราเราไม่ได้เห็นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียใจนะฮะว่าโรงหนังสไตล์โรงเดียวโรงสุดท้ายเนี่ยที่มีอยู่ในเมืองไทย วันนี้รีบมาซื้อของที่ระลึกแล้วก็มาถ่ายรูป
ใจหายเนาะมันแบบมันเป็นความคลาสสิกที่มันอยู่มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยมาสยามมันก็จะมีไม่กี่สถานที่ที่เรานึกถึงอะไรเงี้ยแล้วพอมันปิดตัวลงมันก็แบบรู้สึกใจหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียดาย ไม่มีอะไรที่จะพูดได้ดีกว่าคำที่ว่าเสียดาย นี่คือหนึ่งในหน้าของประวัติศาสตร์ คนที่อายุ สี่สิบ ถึงเลนเจ็ดสิบ วันนี้ ทุกคนมีความทรงจำกับสกาล่าเกือบทุกคน แล้ววันนี้ประวัติศาสตร์อันนี้เรากำลังหายไป ผมว่าน่าเสียดายนะครับ